สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง APPLY TV กับช่วงเปิดโหมดซีรีส์ค่ะ และแล้วนะคะวันนี้เราก็เดินทางมาถึงการ recap The Penthouse สาม อี พี เจ็ด กันแล้วนะคะทุกคนเผลอแป๊บๆเนี่ยก็ อี พี เจ็ด แล้วเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ซึ่ง อี พี นี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็น อี พี ที่ให้ความสำคัญกับหลายๆตัวละครมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งจูดันแท เพราะ อี พี นี้เนี่ยทำให้เรารู้ละว่าปมในอดีตของเขาเนี่ยที่เวลาเขาเห็นเลือดบนหน้าแล้วเขาจะมีภาพ flashback ไปในอดีตเนี่ยมันคืออะไร ที่จะไปดู recap อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด sub ช่อง APPLY TV ด้วยนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ อี พี นี้นะคะก็เปิดเรื่องมาด้วยการที่ชิมซยอนเนี่ยตัดสินใจบอกกับซอกฮุนละว่าให้ซอกฮุนเนี่ยตัดใจจากโรนาเถอะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยพ่อของซอกฮุนเนี่ยอาจมีส่วนเกี่ยวข้อง หรือว่าอาจเป็นคนฆ่าแม่ของโรนานั่นก็คือโอยุนฮีนั่นเอง ทีนี้ซอกฮุนเขาก็ตกใจมาก แต่เขาก็แบบไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรมากมาย เพราะเขาก็อาจจะคิดไว้ในใจอยู่แล้วว่าพ่อของเขาเนี่ยต้องมีส่วนในการตายของโอยุนฮีแน่นอน ซึ่งจุดเนี้ยก็เป็นจุดที่ซอกฮุนแบบเสียใจมากๆ แม่ของผู้หญิงที่ตัวเองรักเนี่ยดันถูกฆ่าโดยพ่อของตัวเองนั่นก็คือจูดันแทนั่นเอง ดังนั้นซอกฮุนจึงตัดสินใจที่จะบอกเลิกกับเบโรนาทันที แต่เขาก็ไม่ได้บอกเหตุผลว่าเลิกกันเพราะทำไม ซึ่งเบโรนาเองเขาก็ไม่ได้ยื้อซอกฮุนและเขาก็เคารพในการตัดสินใจของซอกฮุนทำให้ทั้งสองคนเนี่ยจบความสัมพันธ์กัน มาที่ฝั่งของเบโรนาบ้างค่ะ หลังจากที่เบโรนาเนี่ยเขาสูญเสียไปทุกอย่างละ ตั้งแต่ที่ข่าวออกไปว่าแม่ของเขาเป็นฆาตกร บวกกับการกลั่นแกล้งของซอจินก็ทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะไปออดิชั่นงานร้องเพลงไหนได้เลย คือไม่ว่าจะไปสมัครงานไหนก็จะถูกปฏิเสธทุกงาน feel เหมือนแบบซอจินหมายหัวเอาไว้อย่างเงี้ย ทีนี้เนี่ยเบโรนาเนี่ยด้วยความที่นางก็อยากเอาคืน เบโรนาเขาจึงมีแผนการที่จะไปแกล้งร้องเพลงในห้องอาหาร เพื่อที่จะให้ศิลปินระดับโลกเนี่ยได้ยิน ซึ่งพอคลาร์กได้ยินเนี่ยเขาก็เฮ้ยนี่มันเสียงใครอะทำไมถึงร้องเพลงได้ perfect ขนาดนี้ ดังนั้นคลาร์กเขาก็เลยเดินมาหาเบโรนา ซึ่งเบโรนาก็ทำเป็นแบบไม่รู้เรื่อง เหมือนแบบบังเอิญมาร้องเพลงตรงนี้พอดีอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วมันเป็นแผนของเบโรนามาตั้งแต่ต้น ซึ่งในความเป็นจริงแล้วณตรงเนี้ยมันควรจะเป็นอึนยอนในการมาร้องเพลง แต่ว่าเบโรนาเนี่ยดันมาชิงตัดหน้าอึนยอนก่อน ซึ่งฉากนี้เนี่ยก็เป็นฉากที่เบโรนาเนี่ยได้ซีนกันไปเต็มๆเลย เพราะว่านอกจากที่คลาร์กจะเข้ามาชมแล้วเนี่ยก็ยังมีนักข่าวอีกหลายสำนักมากมาทำข่าว ซึ่งจุดนี้เองเนี่ยเป็นจุดที่ทำให้ซอจินเนี่ยจะต้องยอมรับเบโรนากลับเข้าไปออดิชั่นเหมือนเดิม เพราะว่าคลาร์กเนี่ยขอร้องเอาไว้ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้เราเห็นแล้วว่าเบโรนาเนี่ยเขาก็สู้สุดใจที่จะกลับมาร้องเพลงให้ได้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวเราต้องมาดูกันต่อไปว่าในวันออดิชั่นจริงๆแล้วเนี่ยเบโรนาเขาจะสามารถผ่านการออดิชั่นและได้รางวัลอีกหรือเปล่า ไปที่ตัวละครของแบคจุนกิกันบ้างค่ะ หลังจากที่ตัวละครใหม่เข้ามาในซีซั่นสามเนี่ยเราก็จะได้เห็น การกระทำแปลกๆของเขา ซึ่งเราเองก็ยังมองไม่ออกเลยว่าสรุปแล้วเขาเนี่ยจะเป็นคนยังไงกันแน่ แต่ อี พี นี้เนี่ยทำให้เราเห็นแล้วว่าแบ็กจุนกีเนี่ยคือไม่ใช่คนดีเลยจริงๆ เพราะว่าแบ็กจุนกีเนี่ยมีการติดต่อกับครอบครัวของโลแกลีมาโดยตลอด ซึ่งครอบครัวของโลแกลีเนี่ยไว้วางใจให้แบ็กจุนกีเนี่ยไปตามหาโลแกลีให้เจอ และครอบครัวของโลแกลีเนี่ยก็คอยเอาเงินให้กับแบ็กจุนกิโดยตลอด เหมือนกับว่าเอาเงินให้แบ็กจุนกิเพื่อให้แบ็กจุนกิเอาเงินก้อนนี้ไปตามหาโลแกลีให้เจอ ทางด้านของแบ็กจุนกิเนี่ยก็ทำเป็นรับปากแล้วก็รับเงินก้อนโตเนี่ยมาไว้กับตัวเอง ทั้งๆที่แบ็กจุนกิเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าโลแกลีอยู่ไหน แต่เขาก็ไม่ได้คิดที่จะบอกครอบครัวของโลแกลีเลย แบ็กจุนกิจึงใช้วิธีนี้ในการหลอกเอาเงินจากครอบครัวของโลแกลีเรื่อยๆ เพราะว่าตัวเองเนี่ยก็ติดพนันจนถอนตัวไม่ขึ้น กลายเป็นว่าแบ็กจุนกิตอนนี้เนี่ยก็เป็นคนที่แบบไว้ใจไม่ได้เลย ไม่ว่าจะอยู่ฝั่งไหนก็คือจะคอยหักหลังทุกคนจริงๆ ดังนั้นเนี่ยที่เราคาดหวังกันไว้ตั้งแต่แรกว่าแบ็กจุนกิจะต้องเป็นคนดีแน่ๆเนี่ยก็คือแบบปัดตกไป เพราะการกระทำของเขาใน อี พี นี้เนี่ยทำให้เราเห็นแล้วว่าเขาเนี่ยคิดไม่ดีจริงๆ ทีนี้มาที่ฝั่งผู้ชายแล้วก็ฝั่งจูดันแทกันบ้างค่ะ หลังจากที่เขาได้เริ่มโครงการชอนซูอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเขาก็ได้มีการไปตระเวนติดสินบนเจ้าพนักงานทุกคนเลยนะที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะให้แต่ละฝ่ายเนี่ยยอมรับแล้วก็อนุมัติทำให้โครงการนี้เนี่ยมันสำเร็จไปได้ด้วยดี ซึ่งเขาก็มีความคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเขตชอนซูเขตเนี้ยมันมีโรงเรียนชื่อดังเนี่ยย้ายมาอยู่ตรงเขตเนี้ยมันจะสามารถเก็งกำไรและพื้นที่ตรงเนี้ยจะขายได้ในราคาที่สูงขึ้นแล้วก็แพงขึ้นแบบเท่าตัวแน่นอน ดังนั้นจุลแทและแก๊งเนี่ยจึงได้ไปดีลกับรัฐมนตรีกระทรวงการศึกษา อารมณ์แบบว่าไปติดสินบนเขาเอาเงินเอาทองให้เขาเพื่อให้โรงเรียนชื่อดังย่านกังนัมเนี่ยย้ายมาอยู่เขตชอนซูซะซึ่งรัฐมนตรีคนนี้เนี่ยเขาก็ตอบตกลงทันที แต่ในระหว่างที่เขาดีลกันเนี่ยภาพทุกอย่างมันถูกบันทึกไว้โดยใครคนหนึ่งนั่นก็คือชิมซุยอนนั่นเองค่ะ คือต้องบอกว่าไม่ว่าจูดันแฮจะทำอะไรหรือว่าจะไปนัดคุยกับใครเนี่ย ชิมซุยอนเขาจะเข้าไปดักเสมอ และเขาจะเข้าไปดักทุกทาง ซึ่งเคสของรัฐมนตรีคนนี้เนี่ยชิมซุยอนเขาก็ดักไว้เหมือนกัน โดยการที่เขาเนี่ยติดตั้งกล้องวงจรปิดบันทึกภาพทุกอย่างในขณะที่รัฐมนตรีคนนี้กับแก๊งเฮลาเพลสเนี่ยกำลังดีลกัน แล้วก็มีสาวๆเนี่ยมาปาร์ตี้รวมกัน ดังนั้นเมื่อชิมซุยอนมีคลิปคลิปนี้เขาจึงเอาคลิปนี้ไปส่งให้กับตำรวจ ดังนั้นคลิปนี้จึงถูกเผยแพร่ต่อสาธารณชนในที่สุด ซึ่งพอข่าวออกไปว่ารัฐมนตรีคนนี้มีการรับสินบน มีการรับปากว่าจะย้ายโรงเรียนจากฝั่งกังนัมมาเขตนี้ทำให้เขาเนี่ยถูกสอบและมีผลทำให้โครงการนี้ทั้งๆที่บริษัทที่ก่อสร้างควรจะเป็นชองฮา แต่ว่าโครงการนี้กลับต้องมาประเมินใหม่หรือว่าต้องมาพิจารณาใหม่เพราะว่ามีข่าวฉาวออกมานั่นเอง ทีนี้พอมันมีข่าวฉาวเกิดขึ้นว่าแก๊งเฮลาเพลสไปดีลกับรัฐมนตรีเนี่ยมันจึงทำให้เกิดการพิจารณาโครงการนี้ใหม่เหมือนกับต้องหาผู้รับเหมาผู้ก่อสร้างโครงการนี้ใหม่ ซึ่งพอประกาศรายชื่อบริษัทผู้รับเหมาที่จะต้องมาสร้างโครงการนี้ใหม่ นั่นก็คือ บริษัทโดแฮนั่นเอง ซึ่งพอประกาศปุ๊บกลับกลายเป็นว่าบริษัทของจูดันแฮบริษัทชองฮาเนี่ยก็ปัดตกไปละ โอกาสการสร้างโครงการนี้จึงตกไปอยู่ที่บริษัทโดแฮทันที ดังนั้นนักลงทุนหรือว่าคนที่ปล่อยเงินกู้นอกระบบ คนที่เอาเงินมาลงกับจูดันแฮเนี่ยเขาก็ต่างพากันถอดเงินของเขาแล้วก็มาทวงเงินของเขาเนี่ยคืนกันหมดเลย ก็คือเรียกได้ว่าสิ่งที่จูดันแฮกับแก๊งสร้างกันมาเนี่ยก็คือหายไปในพริบตาเพราะคลิปคลิปเดียว ทีนี้จูดันแฮกับแก๊งเนี่ยเขาก็ไม่เหลืออะไรและแม้แต่เงินที่จะเอาไปทำต่อ ดังนั้นจูดันแฮเนี่ยเขาก็เลยต้องบากหน้าไปขอความช่วยเหลืออีกคนนึง ซึ่งเขาคิดว่าเขาสามารถที่จะขอความช่วยเหลือคนนี้ได้ เขาเลยเดินทางไปที่แฮยอนกรุ๊ปค่ะ ซึ่งแฮยอนกรุ๊ปเนี่ยก็ถูกบริหารโดยหนึ่งในสามราชินีที่เราได้เห็นกันไปใน อี พี ที่แล้ว ซึ่งแก๊งราชินีเนี่ยก็คือเป็นแก๊งทีมแม่เจนนี่นั่นเอง ก็ไม่คิดเลยว่าจูดันแฮเนี่ยจะมาขอความช่วยเหลือกับแฮยอนกรุ๊ป ซึ่งก็เป็นไปตามคาดจูดันแฮเขาก็มาขอเงินจำนวนหนึ่งและทางฝั่งของแฮยอนกรุ๊ปเนี่ยก็เซ็นเช็คให้เลยแบบไม่ถามอะไรมากมาย แต่มีข้อแลกเปลี่ยนคุณจะต้องเอาเพนท์เฮาส์ของคุณอะมาค้ำประกัน จูดันแฮก็ตอบตกลงทันที และในจังหวะที่จูดันแฮเดินออกไปเนี่ย คนที่อยู่ในห้องเดียวกันเนี่ยก็เดินออกมานั่นก็คือชิมซยอนนั่นเอง กลายเป็นว่าก่อนที่จูดันแฮจะมาชิมซยอนเขารู้อยู่แล้วว่าจูดันแฮเนี่ยจะต้องมาขอความช่วยเหลือจากผู้หญิงคนนี้แน่นอน ดังนั้นชิมซยอนจึงได้มานัดแนะกับคนนี้ก่อน เรียกได้ว่าจูดันแฮเนี่ยตามเกมของชิมซยอนไม่ทันเลยจริงๆ และตอนนี้เนี่ยจูดันแฮเขาก็ยังไม่รู้เลยว่าเงินที่เขาจะได้จากแฮยอนกรุ๊ปเนี่ยแท้จริงแล้วมันคือเงินของชิมซยอนนั่นเอง ทีนี้จูดันแฮเนี่ยเขาก็ตัดสินใจที่จะนัดพบกับตัวแทนของโดแฮซึ่งเป็นตัวแทนของบริษัทที่ประมูลโครงการนี้ได้ไปอะไรประมาณนี้คือ feel แบบอยากมานัดพบกันเพื่อที่จะมาพูดคุยกันดีลกันไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจูดันแฮเนี่ยเขาก็อยากที่จะได้โครงการนี้มากๆเลย แต่พอจูดันแฮมาเจอตัวแทนของบริษัทโดแฮเนี่ยกลับกลายเป็นชิมซุยอนเดินเข้ามาจูดันแฮเขาก็ตกใจมากว่าแบบเฮ้ยมันกลายเป็นชิมซุยอนได้ยังไง แต่พอสักพักหนึ่งเขาก็นึกได้ว่าอ๋อทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นแผนของชิมชอนใช่ไหมตั้งแต่อีคลิปของรัฐมนตรีคลังแล้วใช่ไหมซึ่งพอจุนแฮรู้ความจริงทั้งสองคนก็คือทะเลาะกันแบบตบตีกันต่อยกันแบบจนเลือดออกเลย และชิมซยอนเนี่ยเขาก็พยายามที่จะขับรถชนจูดันแทแบบให้ตายเลย ซึ่งในระหว่างที่จูดันแทเขาเลือดออกหน้าเนี่ยเป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วว่าถ้าเกิดว่าจูดันแทมีเลือดที่หน้าเนี่ยมันจะทำให้เขา flashback ไปในอดีต ซึ่งจุดนี้เองเป็นจุดที่ทำให้เรารู้แล้วว่ามันเกิดอะไรกับจูดันแทกันแน่ในอดีต เรื่องก็เล่าให้เราฟังว่าในอดีตจูดันแทเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นเด็กอยู่แล้วก็อาศัยอยู่กับแม่หนึ่งคนแล้วก็น้องสาวหนึ่งคนซุ้มบ้านพักคนงานอะไรประมาณนี้เพราะว่าทั้งสามคนคือแบบจนมากเป็นบ้านแบบซุ้มที่ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของคนอื่นอะไรประมาณนี้แล้วเหมือนกับโดนนายทุนหรือโดนนายหน้าเอารถถังหรือรถตักเนี่ยมาทำลายบ้าน ซึ่งจังหวะที่รถตักมันทำลายเนี่ยจูดแฮเขายังอยู่ข้างนอกแต่ว่าแม่กับน้องสาวเขาเนี่ยโดนรถตักทับทำให้บ้านเนี่ยถล่มลงไปทับทำให้แม่ของเขากับน้องสาวของเขาเนี่ย ตาย แต่ก่อนที่แม่กับน้องสาวเขาจะตายเนี่ยแม่ของเขาได้บอกกับจุนแฮว่าเออโตขึ้นไปอ่ะให้รวยนะให้มีบ้านดีๆอยู่นะให้กลายเป็นเศรษฐีให้ได้นะอะไรทำนองนี้ซึ่งจุดนี้ก็เป็นจุดที่ทำให้จุนแฮเนี่ยเสียใจมากๆเพราะว่าเขาเสียแม่แล้วก็เสียน้องสาวไปตั้งแต่เด็กนั่นจึงเป็นปมที่ทำให้เขาเนี่ยจะต้องโตมาเป็นเศรษฐีให้ได้ไม่ว่าจะด้วยวิธีการไหนก็ตามซึ่งในระหว่างที่เขากำลัง flashback อยู่เนี่ยเขาก็รู้สึกตัวขึ้นมาและเมื่อเขารู้สึกตัวขึ้นมาแล้วเนี่ยชิมซยอนก็พยายามที่จะขับรถชนเขาให้ได้แต่ในระหว่างนั้นเองซอกฮุนก็ได้ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาช่วยพ่อของตัวเองไว้พอดีคือถ้าซอกฮุนมาช้ากว่านี้จุนแฮก็คือตายแน่นอนทีนี้ซอกฮุนกับจุนแฮเนี่ยเขาก็มาดีลกันคือซอกฮุนเขาก็ขอว่าเออต่อไปเนี้ยซอกฮุนเนี่ยจะทำงานให้กับพ่อนะผมจะทำงานให้กับพ่อนะแต่ผมมีข้อแลกเปลี่ยนคือพ่ออ่ะห้ามทำอะไรแม่นะหมายความว่าจุนแฮห้ามไปทำร้ายชิมซยอนนะจุนแฮก็อ่ะด้วยความที่ซอกฮุนมันเป็นลูกของมันคนเดียวมันก็รับปากแล้วก็บอกให้ซอกฮุนอ่ะไม่ต้องไปเรียนมหาลัยหรอกคือมาทำงานให้พ่อนี่แหละซึ่งซอกฮุนก็ตกลงทันทีเดี๋ยวเราต้องมาดูกันต่อไปว่าซอกฮุนเนี่ยเขาจะมีแผนการอะไรและเขาเนี่ยคิดอะไรอยู่ทำไมเขาถึงเลือกที่จะเข้าหาจุนแฮทั้งๆที่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเขาเนี่ยเกลียดพ่อตัวเองเข้าเส้นเลยจริงๆมาที่ฝั่งของโรนาค่ะหลังจากที่เขาต้องจบความสัมพันธ์ของซอกฮุนเนี่ยเขาก็ไม่ได้จมดิ่งอยู่ในความเศร้าอะไรนะก็อาจจะเป็นสัญญาณที่ดีว่าเออโรนาเนี่ยเติบโตขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งละซึ่งในขณะที่โรนากำลังนั่งคุยกับชิมซยอนอยู่เนี่ยโรนาเขาก็ได้รับโทรศัพท์จากตำรวจว่าตำรวจเนี่ยพบเจอหลักฐานสำคัญในจุดเกิดเหตุบริเวณที่โอยุนฮีเนี่ยเสียชีวิตดังนั้นโรนากับชิมซยอนจึงไปที่สถานีตำรวจและตำรวจเนี่ยเขาก็ได้มอบนาฬิกาของโอยุนฮีคืนให้เพราะตำรวจบอกว่ามีคนพบเห็นนาฬิกาอันเนี้ยตกอยู่นี่ชิมซยอนเขาก็เลยเอานาฬิกาอันเนี้ยไปซ่อมพอซ่อมเสร็จปุ๊บทำให้รู้ว่านาฬิกาเนี้ยมันสามารถอัดเสียงได้ซึ่งช่างเขาก็ทำการซ่อมแล้วก็ทำการกู้ไฟล์เสียงเรียบร้อยพอชิมซยอนเปิดฟังเนี่ยในเนื้อหาของสิ่งที่โอยุนฮีอัดไว้นั่นก็คือโอยุนฮีเนี่ยบอกกับชิมซยอนว่าซอกคยองเนี่ยเป็นลูกแท้ๆของชิมซุยอนนั่นเองชิมซุยอนก็คือตกใจมากคือไม่คิดเลยจริงๆว่าคนใกล้ตัวขนาดนี้จะเป็นลูกสาวแท้ๆของเธอเองแต่คำถามคือซอกคยองอยู่ไหนเพราะหลังจากที่ซอกคยองเนี่ยถูกจุนแฮส่งไปที่อิตาลีเนี่ยก็ไม่มีใครพบเจอเธออีกเลยซึ่งเรื่องเนี่ยก็ตัดมาที่ซอกคยองลืมตาขึ้นมาอยู่ในห้องขังห้องหนึ่งซึ่งเต็มไปด้วยอันธพาลหรือว่าเต็มไปด้วยนักโทษผู้หญิงเนี่ยเต็มไปหมดในห้องนั้นนั่นหมายความว่าจุนแฮเนี่ยไม่ได้ส่งเธอไปอิตาลีแต่ว่าส่งเธอมาที่สถานแห่งนี้นั่นเองเดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าซอกคยองเนี่ยจะโดนอะไรบ้างเพราะว่าดูจากฉากนี้แล้วเนี่ยซอกคยองน่าจะโดนไม่น้อยเลยจริงๆและชิมซยอนเนี่ยจะมาช่วยลูกสาวตัวเองได้ทันหรือเปล่าและประเด็นสุดท้ายของใน อี พี เจ็ด ที่เล่าให้เราฟังนั่นก็คือโลแกลีค่ะหลังจากที่หมอฮาพยายามที่จะช่วยโลแกลีอยู่หลายต่อหลายครั้งเนี่ยก็ยังไม่สำเร็จซึ่งหมอฮาเองเนี่ยมีความพยายามที่จะอยากบอกชิมซยอนหลายครั้งละแต่ว่าก็ถูกซอจินเนี่ยบงการอยู่ข้างหลังทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ แต่ครั้งนี้เนี่ยหมอฮาเขาเลยแอบเอายาตัวหนึ่งมาฉีดให้กับโลแกลี พอฉีดไปสักพักหนึ่งโลแกลีก็คือลืมตาขึ้นมาเลย คือแบบตกใจมากแบบลืมตาขึ้นมา แล้วเขาก็พูดขึ้นมาประโยคนึงว่าช่วยพาชิมชยอนมาหาผมที่นี่หน่อย แล้วเรื่องก็ตัดจบ อี พี นี้เนี่ยต้องบอกว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นกับหลายตัวละครมากจริงๆ อย่างที่บอกอะพอเรื่องมันใกล้จะจบอะมันก็พยายามที่จะขมวดทุกปมของแต่ละตัวละครเนี่ยให้มันใกล้จุดจบเข้ามาเรื่อยๆ ซึ่ง อี พี นี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็น อี พี ที่ไม่ว่าจูระแฮจะทำอะไรเนี่ยชิมชยอนก็คือจะตามเกมได้ทัน เผลอๆชิมชยอนเนี่ยนำเกมจูระแฮด้วย เรียกได้ว่าสองคนนี้เนี่ยเป็นไม้เบื่อไม้เมากันตั้งแต่แบบซีซั่นหนึ่งเลยก็ว่าได้ ก็อย่างที่บอกอะคนที่จะสามารถสู้จูระแฮได้ก็ต้องเป็นชิมชยอนคนเดียวจริงๆ เพราะเธอมีแผนการที่ล้ำลึกมากกว่าคนอื่นจริงๆ ซึ่งตอนนี้เนี่ยชิมชยอนเขาก็รู้แล้วนะว่าคนที่เป็นลูกสาวแท้ๆของเขาเนี่ยที่ยังมีชีวิตอยู่นั่นก็คือซอกยอง ดังนั้นต้องมาลุ้นไปพร้อมๆกันว่าเขาเนี่ยจะตามไปช่วยซอกยองได้ทันหรือเปล่า บวกกับชิมชยอนเนี่ยเขาจะได้เจอโลแกลีไหม เพราะว่าตอนนี้เนี่ยโลแกลีคือฟื้นแล้ว แต่ก็ต้องมาลุ้นกันอีกว่าซอจินที่เป็นคนบงการทั้งหมดเรื่องโลแกลีเนี่ยเขาจะทำอะไรกับโลแกลีต่อจากนี้ และซอจินจะเอาเรื่องโลแกลีเนี่ยมาแบล็กเมลชิมชยอนหรือเปล่า เราต้องมาลุ้นไปพร้อมกันใน อี พี หน้า และตัวของโอยุนฮีเนี่ยเราก็ยังเชื่อว่าเขาอาจจะไม่ตายจริง แต่เราก็ต้องมาลุ้นกันว่าเขาจะกลับมาในรูปแบบไหน และจะกลับมาใน อี พี ไหน ซึ่งตัวเราเองก็ภาวนาอยากให้เขากลับมาจริงๆ อี พี หน้าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง และจะมีปมอะไรให้เรามาไขกันอีก เดี๋ยวเราต้องมาติดตามกันในตอนต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ดูกันจนจบนะคะ ใครมีทฤษฎีไหนหรือว่ามีความคิดเห็นอะไรเนี่ยก็สามารถพิมพ์บอกกันได้เลย คลิปนี้มาช้านิดนึงต้องขออภัย เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยก็คืออินกับการเมืองมากจริงๆ ก็เพิ่งจะมีโอกาสได้มาทำยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รอแล้วก็ดูกันจนจบสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ